สวัสดีค่ะ เด็กๆ และท่านผู้ปกครองนะคะ ห้องครูแต๋วเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เรามาเรียนคณิตศาสตร์ต่อนะคะ เด็กๆค่ะเปิด เตรียมตัวพร้อมน่ารักจังเลย เด็กๆค่ะเปิดหน้า 19 เลยนะคะ 19 มี 1 นำ 9เจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ ดูนะคะ เราจะมาอ่านคำสั่งก่อน เขาบอกว่าลากเส้นโยง จับคู่ตัวเลข กับภาพที่มีจำนวนเท่ากัน เขาให้เราโยงเนี่ยตัวเลขไปหาภาพที่มีจำนวนเท่ากัน เด็กๆอย่าลืมนะคะ ปฏิทินสำคัญอีกแล้ว ถ้าเราไม่รู้จักตัวเลขนะคะ วิ่งไปนับที่ปฏิทินนะคะ หรือปฏิทินตั้งโต๊ะเด็กๆก็เอามาไว้ใกล้ๆก็ได้นะคะ เราจะเริ่มเลยนะคะ เลขตัวแรกเลขอะไรคะ14มี1นำ4เลื่อนลงมาค่ะโอ้เป็นรูปปลาเอาเลื่อนลงมาเลื่อนนิ้วลงมา17มี1นำ7เลื่อนลงมาค่ะ12มี1นำ2เลื่อนลงมา15มี1นำ5 16มี1นำ6 13มี1นำ3ตัวสุดท้าย11มี1นำ1นะคะ คราวนี้นะคะ เราก็มาดูรูปภาพ ด้านนี้นะคะ ว่ารูปอะไร หาตัวเลข รูปภาพแล้วก็โยงไปหาตัวเลขนะคะ มีดาวอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะโยงดาวไปหาดาว นะคะ รูปแรกคือรูปสับปะรด เรามานับกันซิว่าสับปะรด เนี่ยกลุ่มนี้มีกี่ลูก ใช้ดินสอขีดนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15มี1นำ5เด็กๆคนไหนไม่รู้จักเด็กๆก็วิ่งไปที่ปฏิทินนะคะ ไปหาเลข15เมื่อได้แล้วเด็กๆก็จำแล้วก็เอามาเขียนตรงนี้ค่ะ คุณครูแต๋วกลัวเด็กๆจะลืมนะคะ เขียนเอาไว้ก่อน1นำ5นะคะ เขียนอย่างนี้ พอแถวต่อไปนะคะ รูปมังคุด เด็กๆนับเองได้ไหมคะ พอนับได้เท่าไหร่แล้ว เด็กๆก็เขียนด้านหลังนะคะ แตงโมนับได้เท่าไหร่ก็เขียนด้านหลังนะคะ ทุเรียนใช่ไหมคะ ทุเรียนเขียนได้นับได้จำนวนเท่าไหร่เด็กๆก็มาเขียนด้านหลัง มะละกอ ชมพู่ แล้วลูกสุดท้ายคือมะพร้าว เขียนตัวเลขนะคะ ด้านหลังนี้ให้เท่ากับจำนวนรูปภาพที่เด็กๆนับได้ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็มาดู อ๋อ เมื่อกี้เรานับสับปะรดได้15นี่มาดูข้างหลังนี่ ได้15เราก็มาหาเลข15ด้านนี้ ด้านที่เป็นตัวปลา หาเลข เจอแล้ว เด็กๆก็โยงดาวไปหาดาว เด็กๆก็โยงมาหาเลขที่เหมือนกัน15เห็นไหมคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ คุณครูแต๋วคิดว่าเด็กๆทำได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ขาคุณครูฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมส่งงานนะคะ มาให้คุณครูดู สวัสดีค่ะ